คาดไม่ถึงลิซ่าจะขอแค่ สามร้อย เข้าถึงทุกวงการทำมาหาแกงกันเก่งจริงๆนะคนสมัยนี้ทำเอาแฟนคลับตัวยงอย่างนักร้องหนุ่มเต้ยธโนไทยนะครับถึงกับอารมณ์เสียกันเลยทีเดียว เมื่อมีมิจฉาชีพนะครับปลอม ไอ จี เป็นลิซ่า BlackPink นะครับทักมายืมเงินนอกจากนี้นะยังมีคริสเตียโนโรนัลโดโผล่มาอีกด้วยนะครับโดยงานนี้นะครับหนุ่มเต้ยเนี่ยถึงกับรีบออกมาเตือนกันเลยทีเดียว โดยมีการแคปภาพข้อความแชทนะพร้อมกับเขียนข้อความถึงเรื่องนี้ว่าไม่ว่าคนที่คุณรักเขาจะให้คุณโอนไวอย่างไรมีสติแล้วค่อยพิจารณานะครับพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าช่วงนี้เลิกโอนไวก่อนถ้าไม่มีความจำเป็นต่อคนที่คุณรักจริงๆนะฮะโดยในแชท log นะครับมีข้อความดังนี้เลยนะเขาบอกว่าลิซ่าค่ะลิซ่าเองหนูยังมีเพลงที่ยังไม่ได้ปล่อยเพราะหนูยังค้างค่าทำเพลงไว้หนูอยากให้ช่วยสักสามร้อยทรูได้ไหมนะแล้วเต้ยเนี่ยก็ตอบว่าลิซ่าทักมาเฉยเลยเฮ้ยตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยซึ่งก็มีการตอบกลับมาว่าตัวจริงค่ะพี่จีซูก็อยู่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะไม่มีตังค่ะและงานนี้ยังไม่พอนะครับยังมีแชท log ของคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะโดยมีการแชทเข้ามาทักนะแล้วก็บอกว่าสวัสดีครับผมคริสเตียโนโรนัลโดตัวจริงนะครับผมเห็นว่าคุณเป็นแฟนแมนยูตัวจริงผมเลยขอส่งเสื้อพร้อมลายเซ็นให้คุณเป็นของขวัญแต่คุณช่วยโอนเงินค่าส่งจากยุโรปที่นั่นให้ผมหน่อยได้ไหมเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทจะส่งเป็นบัตรทรูก็ได้นะงานนี้สงสัยเมสซี่ต้องไปขอยืมเงินด้วยถ้าเต้ยให้เงินพี่โดไปนะครับข่าวดูขำๆแต่ก็ไม่ขำเลยซะทีเดียวถ้ามีการโดนหลอกเข้าจริงๆจะเป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชมเมื่อหนุ่มเต้ยธโนไทยออกมาเตือนแบบนี้นะครับมิจฉาชีพก็ช่างจริงๆเลยนะเกาะกระแสได้ทุกกระแสคือช่วงนี้นะครับก็มีข่าวโรนัลโดนะครับย้ายไปทีมแมนยูและไหนจะมีข่าวลิซ่าออกโซโล่ด้วยโจรก็ช่างเกาะกระแสเก่งจริงๆไม่รู้ใช้มุกนี้ไปแล้วกี่คนใน Facebook